สนับสนุนโดย Toyota Bus ทุกบริการกด หนึ่งสองหกแปด โชว์รูมคุณภาพมาตรฐานบริการ
จากกรณีหนุ่มกรรชัยกำเนิดพลอยบุกสน.ทองหล่อพบครอบครัวเชื่อมจิตและทนายธรรมราชคู่กรณี โดยเรื่องการแต่งตัวของหนุ่มกรรชัยที่ใส่หมวกแว่นดำสะพายกระเป๋าผ้าก็มีการโดนโซเชียลแซวมองว่าเจ้าตัวแต่งตัวเหมือนชาวบ้านมากกว่าผู้เสียหายที่เดินทางมาติดตามเรื่องคดีก่อนที่หนุ่มกรรชัยจะโวยกับตำรวจสน.ทองหล่อเนื่องจากไม่ให้เข้าห้องน้ำใช้คำที่รุนแรงเสียงแข็งสุดท้ายต้องไปฉี่ข้างกำแพง พร้อมกับระบุว่าตำรวจไม่แฟร์ห้องน้ำก็ภาษีผม เมื่อวันที่ห้ามิถุนายนสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดทนายธรรมราชได้โพสต์ Facebook ระบุว่าที่ผมไม่ได้คุยกับหนุ่มกรรชัยตอนที่อยู่สน.ทองหล่อเพราะผมหิวข้าวครับณตอนนั้นผมยังไม่ได้กินข้าวเลยไม่มีอารมณ์คุยและไม่ได้กลัวแต่ในฐานะที่อายุมากกว่าผมก็ให้เกียรติจึงไม่ตะโกนสวนกลับพร้อมเขียนในคอมเมนต์อีกว่าสำหรับผมผมไม่กลัวครับแต่เด็กแปดขวบกับแม่รู้สึกกลัวมากกลัวจะถูกทำร้ายเพราะมีคนพูดเสียงดังอยู่ด้านนอกตลอดเมื่อดูจากไลฟ์สดใน Facebook แล้วก็รู้ทันทีว่ามีใครบ้าง ขณะที่หนุ่มกรรชัยได้เข้าไปคอมเมนต์บอกรับทราบครับ ก่อนหน้านี้ผู้บังคับการตำรวจนครบาลห้าพลตำรวจตรีวิทยวัฒน์ชินคำพร้อมด้วยพันตำรวจโทณัฐกิจจอกโคกสูงรองผู้กำกับการปราบปรามสน.ทองหล่อและพันตำรวจตรีกฤษดาซอประเสริฐสารวัตรป้องกันปราบปรามสน.ทองหล่อซึ่งเป็นบุคคลในคลิปที่ไม่ให้คุณหนุ่มกรรชัยกำเนิดพลอยเดินผ่านเข้าห้องน้ำที่สน.ได้เดินทางมาพบคุณหนุ่มกรรชัยเพื่อชี้แจงขั้นตอนการปฏิบัติหน้าที่พร้อมขอโทษที่ทำให้เกิดความไม่สบายใจ พลตำรวจตรีวิทยวัฒน์ระบุว่าสาเหตุที่มาเพราะต้องการมาอธิบายขั้นตอนเมื่อวานนี้ให้กับคุณหนุ่มกรรชัยและทีมงานเพราะมีน้องๆส่วนหนึ่งที่อาจทำงานท่ามกลางความกดดันและไม่อยากให้เกิดการกระทบกระทั่งทั้งสองฝ่ายบางครั้งเรื่องการตัดสินใจอาจยังไม่สมบูรณ์ในฐานะที่เป็นผู้บังคับการตำรวจนครบาลห้าอะไรที่ทำให้เกิดความไม่เข้าใจทั้งสองฝ่ายในฐานะหัวหน้าหน่วยต้องขอโทษแทนน้องๆด้วย ด้านหนุ่มกรรชัยระบุว่าส่วนตัวไม่ได้ติดใจแต่มีความไม่สบายใจเกิดขึ้นเพราะเป็นเรื่องของมาตรฐานบรรทัดฐานที่จะเกิดขึ้นตนเองเข้าใจว่าในส่วนของผู้ต้องหาที่มารับทราบข้อกล่าวหาแต่จริงๆมันทำให้สังคมมองเรื่องของการดูแลปกป้องเขา ทั้งที่ตนเองเป็นเจ้าทุกข์ทำให้เกิดความไม่สบายใจ ว่าคดีความจะไปถึงตรงไหน ในฐานะที่ตนก็เป็นผู้ถูกกล่าวหาและไปแจ้งความไว้แต่ได้รับการปฏิบัติไม่ได้เหมือนกับเป็นผู้เสียหายแต่ผู้กล่าวหากลับได้รับการปฏิบัติแบบ วี ไอ พี มีการปกป้องทุกอย่างสุดท้ายรถออกไปก็ยังมีรถตามไปอีกขณะที่ตนเป็นผู้เสียหายต้องนั่งรถมอเตอร์ไซค์กลับบ้านจึงกังวลว่าถ้าตาสีตาสาจะทำยังไงรู้สึกเป็นห่วงประชาชนและมองว่าการให้พิมพ์ลายนิ้วมือข้างล่างจะกลายเป็นบรรทัดฐานในเคสอื่น หนุ่มกรรชัยยังบอกว่าตอนแรกยอมรับว่าโกรธและมองว่าแค่เจ้าหน้าที่บิดวิธีการพูดนิดเดียวเช่นจะใช้ห้องน้ำใช่ไหมผมกลัวจะมีเหตุปะทะผมจะให้ตำรวจตามไปแค่นี้ก็จบเลย พันตำรวจตรีกฤษดาซอประเสริฐสารวัตรป้องกันปราบปรามสน.ทองหล่อบอกว่าวันนี้ตั้งใจมาขอโทษคุณหนุ่มกรรชัยเมื่อวานที่ตนใช้กริยาไม่เหมาะสมและเจตนาของตนไม่ได้ต้องการจะแบ่งเป็นสองมาตรฐานเพียงแต่ว่าการที่จะป้องปรามไม่ให้มีเหตุการณ์ที่จะไม่ดีเกิดขึ้นยอมรับว่าเมื่อวานเป็นการปฏิบัติหน้าที่ภายใต้ความกดดันในระดับหนึ่งตนก็พยายามไม่ให้เกิดเหตุการณ์ที่จะมีการปะทะกันก็พยายามอย่างเต็มที่ พอทราบเรื่องว่ามีกระแสในเชิงลบตนก็รับทราบว่ามันไม่ดีแต่ยืนยันว่าเราตั้งใจทำงานและจะใช้ระยะเวลาที่เหลือในการปรับปรุงแก้ไขการทำงานของตนเองและลูกน้อง และคิดว่าหลังจากนี้คงไม่เกิดเหตุการณ์แบบนี้ขึ้นอีก ด้านพันตำรวจโทณัฐกิจจอกโคกสูงรองผู้กำกับการปราบปรามสน.ทองหล่อบอกว่าเหตุการณ์นี้เกิดจากการสื่อสารไม่ชัดเจนและไม่เข้าใจกันถ้าสื่อสารกันตั้งแต่จังหวะตรงนั้นก็คงไม่มีภาพที่ออกมาแบบนี้ฝ่ายป้องกันปราบปรามและสน.ทองหล่อต้องขอโทษคุณหนุ่มกรรชัยซึ่งจะนำไปแก้ไขปรับปรุงและทำให้ดีขึ้น